เออเพิ่งกลับมาสดๆร้อนๆเลยเป็นไงบ้างยาย่าหลายคนสงสัยไปทำอะไรกันคะที่นู่น
จริงๆไปเวิร์กช็อปค่ะไปเรียน acting
อันนี้เราตั้งใจไปเรียนเองไหมคะหรือว่า
ที่ไหนยังไง
อืม
ยังไง
ค่ายหนังส่งไปเรียนค่ะคือช่วงนั้นว่างด้วยไงคะก็เลยแบบว่าอยากไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปแบบว่าเรียนวิชาเพิ่มด้วย
ค่ะ ค่ะ
ไป
ถ้า
ที่ไหน
เรียนเกี่ยวกับอะไร
ค่ายหนังนี่คือไงฮะคือเราจะมีหนังแล้วเขาส่งเราไปอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะคือมีหนังหนึ่งโปรเจกต์ค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็กำลังรอว่าช่องจะอนุมัติหรือเปล่า
มันเปิดเผยไม่ได้
อืม
แต่ในช่วงเวลานั้นว่างแล้วค่ายหนังเขาก็บอกว่าอยากให้ไปเรียน acting เพิ่มเพราะว่า
ศึกษาเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะศึกษาเพิ่มเติมเพราะว่าเล่นแต่ละครเนี่ยค่ะไม่เคยเล่นหนังก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงก็
อืม
ไปเรียนแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
เลย ดีค่ะดีค่ะก็ไปเรียนที่ LA ใช่ไหมคะก็ทุกแบบมันเป็นอีกหนึ่งสไตล์เลยค่ะแบบว่าแตกต่างจากacting
อืม
shop ที่workshop ที่เรียนที่เมืองไทย
ครับไปเรียนกับค่ายไหนบริษัทไหนยังไงที่
อืม
LA ครับ
<laughs> ตอนนี้ยังอยู่ในแบบขั้นตอน post production ค่ะเขายังไม่ให้พูดว่าแบบว่า
อืม
บริษัทอะไร
ก็เหมือนไปเรียนฮอลลีวูดอะไรอย่างนี้เหรอนะแสดงฮอลลีวูดครูสอนระดับฮอลลี
ตัว
เอ่อ
วูดอย่างนั้นเลยป่ะฮะ
เป็นฝรั่งหมดเลยค่ะ
มีโอกาสจะได้เล่นหนังไหมคะน้องย่าโอกาสความน่าจะเป็น
อืม
ตอนนี้ก็แบบว่าครึ่งทางแล้วค่ะตอนนี้ก็แค่รอว่าช่องจะอนุมัติหรือเปล่า
ตัวหนูล่ะคะหนูอยากไหม
อืม
อุ้ยแน่นอนค่ะถือว่า
คะ
เรียนเวิร์กช็อปเลย
น่าจะใช่เรียนเวิร์กช็อปแล้ว
อืม
<laughs> ก็ น่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะเพราะว่าเป็นแบบอะไรที่ร่วมงานกับต่างประเทศเยอะอะค่ะ
มีผู้ใหญ่ติดต่อมาไหมครับเกี่ยวกับหนัง
อืม อัน
มีเรื่อยๆค่ะแต่ว่าบางทีช่องอาจจะแบบว่ายังไม่พร้อมให้เล่นเพราะว่าตอนนี้ก็ละครสองเรื่อง
จะทันปีนี้ไหมครับถ้าเป็นเรื่องหนังได้ดู
กับโปรเจกต์หนัง
อะไรนะคะ
จะทันปีนี้ไหมครับถ้าเป็นเรื่องหนังได้ดู
อุ้ยน่าจะปีหน้าค่ะน่าจะปีหน้า
กับโปรเจกต์นี้คือเป็นโปรเจกต์ของต่างประเทศหรือว่าไงครับเพราะว่าเหมือนต้องไปเรียนถึง
เป็น collaboration นะคะเป็นอะไรที่เขาแบบว่าผสมผสานเอเชียกับ
อื
ยุโรปอะไรแบบเนี้ย
ม
ไม่ใช่หนังไทย
หนังไทยค่ะหนังไทย
แต่ว่าคือไปเรียนที่นู่นเฉยๆอะไรอย่างนี้
แต่ เป็นโปรเจกต์ใหญ่เลย
เขา ใช่ค่ะเขาร่วมทุนกับต่างประเทศนี่ <laughs> น่า
อย่างนี้ก็มีแวว
อ๋อหรือว่า
สวย
go inter เล็กๆเลยนะเนี่ย
go inter อะไรอย่างนี้ไหมคะ
ถ้าได้เล่นนะคะยังไม่แน่ใจ
<laughs> ไม่ได้เล่น
<laughs>
แต่ก็ค่อนข้างจะชัวร์เพราะเราก็ไปเรียน acting workshop เลยแล้ว
ใช่
คือต้องถึงกับต้องเวิร์กช็อปคือบทบาทมันท้าทายหรือยังไงคะย่า
เอ่ม ด้วยการที่แบบว่าเล่นละคร อย่างเดียวอะค่ะไม่เคยได้เล่นหนังแล้วทางแบบว่าต่างประเทศเขาก็อยากให้เราแบบเรียนรู้เพิ่มเผื่อเราจะไม่ชินในการถ่ายหนังเลย
อืมแล้วเราไปเรียนรู้เพิ่ม
มันเป็นบทอะไร
ยังไม่รู้เรื่องบทอะไร
อีกนานไหมคะกว่าจะทราบว่าจะได้หรือไม่ได้
เอ่ม
ยาก
ต้องรอให้แบบว่าเขาสรุปทุกอย่างก่อนนะคะ
แต่คือเขาเลือกตัวเราแล้วเหลือแค่ทางช่องอนุมัติคิวให้แค่นั้นใช่ไหม
ใช่ ใช่
อ๋อ ไปเรียนเป็นไงบ้างครับกี่วันนะ
อาทิตย์หนึ่งค่ะ7 วันค่ะก็
เป็นยังไงบ้างครับ
เรียนตั้งแต่9 โมงเช้า4ถึง4 ทุ่มทุกวันก็ถือว่าแบบแน่นมาก
อืม
intense มากเลยค่ะ
สอนเขาสอนยังไงบ้างสอนแนวไหนสอน
ชอบ คือเป็น ที่แตกต่างจากเมืองไทยคือเขาจะถ่ายทุกอย่างเลยค่ะคือจะมีกล้องตั้งอยู่หน้าห้องแล้วก็ตอนที่เรียนเสร็จก็กลับไปดูว่าเราแบบ ทำยังไงคือครูเขาจะติยังไงเราจะได้เห็นว่าเราทำอะไรผิด
อื
อืมชอบไหมคะน้องย่า
ยาย่าครับขอถามเรื่อง
ยากยากค่ะยากมากแต่ว่าก็ท้าทายดีค่ะสนุกดี
เพราะถ้าโปรเจกต์ค่อนข้างจะใหญ่ระดับประเทศอย่างนี้เรากดดันเราเลยไหม
อืม ยังไม่อยากกดดันตัวเองค่ะเพราะว่าไม่รู้ว่าช่องจะอนุมัติหรือเปล่า
แล้วเรารู้สึกไงบ้างที่เขาเลือกเรา
อือฮะ ดีใจสิคะดีใจมากเลยค่ะก็อืมถือว่าเขาต้องแบบว่าไว้วางใจในตัวหนูในพอสมควรค่ะ
แต่พระเอกเลยเปิดเผยไม่ได้เป็นต่างชาติหมดเลยหรือว่า
ยัง อ่ายัง
จะ มีติดเป็นคู่จิ้นเราไหมคะน้องย่า
อันนี้ยังไม่แน่ใจค่ะว่าเขาจะลงตัวที่ใคร
ยาย่าครับถามเรื่องดวงนิดนึงพอดีว่าช่วงต้นปีที่ผ่านมาหมอลักษณ์เขาแบบฟันธงว่าเราแบบดวงปีนี้ไม่ค่อยดีจะแบบว่าเสื่อมเสียอะไรอย่างเงี้ยครับผมเรา
แต่นี่คุณย่าไปเรียน
ได้ดูไหมคะสำหรับ
ได้รับข่าวนี้บ้างแบบ
ก็ ปีนี้รู้สึกว่ามี หลายหลายท่านดูดวงให้ค่ะก็ต่างอันไม่เหมือนกันสักอันหนึงเลย <laughs> ค่ะก็จริงๆก็ต้องขอบคุณค่ะที่ดูให้เพราะว่าจริงๆมันก็เป็นอะไรที่มาเตือนสติได้อ่าฮะ
เขาบอกว่ามีเกณฑ์
แต่สิ่ง ค่ะ
ถึงกับขั้นถูกข่มขืนอย่างนี้เลยนะเขาทำนายอย่างเงี้ย
Oh my god
เรารู้สึกไงบ้างอันเนี้ย
โอ้น่ากลัวจังเลยค่ะ <laughs> ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าเตือน ให้ระวังตัวมากขึ้นเหรอคะอ่าฮะ
อือฮะ
แต่ว่าอะไรที่แบบว่าไม่ดีก็แบบว่าเอามาเตือนตัวเองได้แต่ว่าก็จะไม่ใส่ใจมากค่ะเพราะว่าอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดแต่ขอให้ไม่เกิดแบบนี้ค่ะ
อือฮะ
เหมือนเขาบอกว่าเรื่องงานของเราจะดี
เท่าที่คุณแม่เล่าให้ฟังก็ มีหลายหลาย
อะไรงั้น
โปรเจกต์ใช่ค่ะก็จะมีงานบุญเรื่อยๆตลอดปีเลยค่ะ
อืม ส่วนตัวเราชอบหรือชอบเชื่อเรื่องนี้บ้างไหมคะน้องย่า
คือรู้สึกว่าทุกอย่างมันมาเร็วมากเลยค่ะแบบทุกอย่างแบบได้มาเร็วมากแล้วก็ไม่รู้ว่าจะตอบแทนยังไงค่ะก็ส่วนมากตอนที่ไปทำบุญแล้วก็เหมือนได้แบบว่ารู้สึกดีในตัวเองแล้วก็ได้ไปแบบ
อืม
นั่งสมาธิไปเก็บเกี่ยว อะไรดีๆในตัวเองด้วยค่ะ
เขาทำนายถึงว่าแบบเรื่องความรักเราจะแบบผิดหวังจนแบบต้องไปบวชเลยอะไรอย่างเงี้ยเรา ยังไงบ้าง
<laughs> อืม ก็ไม่รู้ค่ะอันนี้ก็ต้องรอดูไปเรื่อยๆมั้งคะ
รู้สึกแย่ไหมครับเขาทำนายมาแบบนี้
ใจร้ายอ่ะแต่ว่าก็มันก็เป็นการทำนายค่ะ
อย่างนี้ต้องไปแก้เคล็ดทำบุญอะไรไหม
ถ้าแก้เคล็ดคงไม่ค่ะเพราะว่าสำหรับตัวหนูเองนะคะการดูดวงอะไรแบบนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบว่าเตือนสติได้ดีแต่หนูเชื่อว่าอะไรที่จะเกิดมันก็ต้องเกิดอยู่แล้วอะค่ะก็ ถ้าทำบุญทำค่ะแต่แก้เคล็ดอะไรแบบนี้ไม่ค่อย
บางคนเขาไม่พอใจเขาฟ้องร้องอะไรอย่างเงี้ยเราจะมีบ้างไหมว่าอยากจะฟ้อง
อุ้ยไม่หรอกค่ะไม่หรอกค่ะก็เป็นอาชีพอีกหนึ่งอย่างที่เขา ทำนายอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ลบหลู่ไม่ได้อะไรค่ะ
อืม อืม แต่กับผลงานปีนี้จะมีอะไรให้ดูบ้างคะนอกจากหนังแล้วก็ที่ว่ามีโปรเจกต์ใหม่เป็นหนังแล้วมีอะไรอีก
มีThe Rising Sun ค่ะก็จะได้ชมกันเร็วๆนี้แล้วแล้วก็
เมื่อไหร่คะน้องย่าหลายคนแบบโอ้โหรอมาก
<laughs> กลางปีนี้แน่นอนค่ะ
ละครกับเจมส์จิล่ะครับเป็นไงบ้างได้เจอได้คุยกันบ้างหรือยังครับ
ตอนนี้ก็กำลังรอวัน fitting กันอยู่ค่ะก็
ครับได้เจอกับน้องบ้างหรือยัง
ยังเลยค่ะก็น่าจะไม่เดือนนี้ก็เดือนหน้าก็ จะ fitting กันแล้วอะค่ะ
ละครคู่กับณเดชน์ใกล้ออกแล้วมีบางกระแสคือแพทริเซียเขาบอกว่าเขาเริ่มท้อแล้วกับแฟนคลับอะครับได้คุยกับน้องแพทบ้างไหม
ไม่ได้รู้จักเป็นส่วนตัวค่ะ แต่ว่า คือด้วยตัวหนูเองนะคะ คือตั้งแต่เข้ามาในวงการก็โดนด่ามาเรื่อยๆอยู่แล้ว <laughs> ใช่ค่ะ คือจริงๆแล้วเราไม่รู้ว่า คนที่ด่าเราเขาเป็นแฟนคลับของใครเขาเป็นใครมาจากไหน เพราะฉะนั้น ไม่อยากให้แบบว่าเอามาใส่ใจเยอะค่ะ เพราะไม่งั้นเราก็จะไม่มีความสุข ทุกคนรักเราไม่ได้